สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ ส่องชีวิตวิวเยาวภาเจ้าของเหรียญทองแดงโอลิมปิก ล่าสุดกลายเป็นคุณแม่ลูกสี่นอกจากน้องเทนนิส พาณิภัค วงศ์พัฒนกิจ ฮีโร่เหรียญทองเทควันโดโอลิมปิก สองพันยี่สิบ แล้ว ยังมีอีกหนึ่งคนที่เชื่อว่าแฟนกีฬาบ้านเราต้องจำชื่อของวิวเยาวภา บุรพลชัย อดีตนักกีฬาเทควันโดหญิงที่เคยสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในการคว้าเหรียญทองแดงโอลิมปิกเกม ที่กรุงเอเธนส์ประเทศกรีซเมื่อปี สองพันสี่ครั้งนั้นทำให้จอมเตะสาวดังเพียงชั่วข้ามคืน กลายเป็นที่รู้จักทั้งประเทศ หลังสามารถคว้าชัยในการชิงอันดับที่สาม เพราะถือว่าเป็นเหรียญแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทยที่ได้จากกีฬาเทควันโด นอกจากนี้เธอยังคว้าเหรียญได้อีกหลายรายการแข่งขัน อาทิ เหรียญเงินเอเชียนเกม สองพันสอง เหรียญทองซีเกม สองพันสาม เหรียญทองแดงโอลิมปิกเกม สองพันสี่ ผ่านมาแล้วเกือบ ยี่สิบ ปี ปัจจุบันจอมเตะสาวก็ได้เปิดโรงเรียนสอนเทควันโด เพื่อฝึกทักษะให้กับเยาวชนนอกจากนี้เธอยังกลายเป็นคุณแม่ลูกสี่เต็มตัว มีลูกๆและสามีสุดน่ารัก และต้องบอกเลยค่ะว่า คุณแม่สวยไม่เปลี่ยนจริงๆค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ